สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ หก เดือน สาม สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold เนาะก็วันนี้ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lotto vip ให้อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองเนาะสำหรับวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรปักสิบล่างนะคะ ก็คือล่างรูดหน้านั่นเองนะคะ ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ แปด จนถึงรอบที่ สิบหก นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ ก็มาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เราจะเอาหลักสิบบนนะคะ บวกหลักสิบล่างนะคะ ได้เด่นตัวที่หนึ่งนับต่อไปอีกสี่ก็จะเป็นเด่นทั้งหมดห้าตัวนะคะนำไปเล่นปักสิบล่างก็คือล่างรูดหน้านั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ผลของรอบที่แปดออกหนึ่ง เจ็ด สี่ หก สามนะคะ เราจะเอาหลักสิบบนนะคะก็คือเจ็ดบวกสิบล่างนะคะก็คือหกได้เท่ากับสิบสามนับต่อไปอีกสี่นะคะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดนำไปเล่นล่างรูดหน้านะคะ ก็คือปักสิบล่างนั่นเองเนาะผลของรอบที่เก้าล่างออกเจ็ดสี่นะคะ ก็คือเจ็ดมานะคะคำนวณต่อรอบที่เก้าค่ะสิบบนก็คือหนึ่งนะคะ บวกสิบล่างก็คือเจ็ดได้เท่ากับแปดนับต่อไปอีกสี่เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองทั้งหมดห้าตัวนะคะ ผลของรอบที่สิบล่างออกศูนย์ ห้านะคะ ก็คือศูนย์มานะคะ ทุนจะอยู่ที่ห้าสิบกำไรจะอยู่ที่สี่สิบเนาะเพราะว่าเราใช้ห้าตัวนะคะ ใครที่เล่นปักสิบล่างไม่เป็นแอดก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้เช่นเคยนะคะคำนวณต่อรอบที่สิบค่ะสิบบนก็คือสามนะคะ บวกสิบล่างก็คือศูนย์ได้เท่ากับสามนับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นสี่ ห้า หก เจ็ดผลของรอบที่สิบเอ็ดล่างออกสอง สามนะคะ อันนี้หลุดคำนวณต่อรอบที่สิบเอ็ดค่ะสิบบนก็คือเจ็ดนะคะ บวกสิบล่างก็คือสองได้เท่ากับเก้านะคะ นับต่อไปอีกสี่เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามผลของรอบที่สิบสองล่างล่างออกสอง เก้านะคะ ก็คือสองมานะคะคำนวณต่อรอบที่สิบสองค่ะสิบบนก็คือเจ็ดนะคะ บวกสิบล่างก็คือสองได้เท่ากับเก้านับต่อไปอีกสี่เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามผลของรอบที่สิบสามล่างออกเก้า สองนะคะ ก็คือเก้ามาคำนวณต่อรอบที่สิบสามค่ะสิบบนก็คือศูนย์นะคะ บวกสิบล่างก็คือเก้าได้เท่ากับเก้านับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามผลของรอบที่สิบสี่ล่างออกสาม เก้านะคะ ก็คือสามมานะคะคำนวณต่อรอบที่สิบสี่ค่ะสิบบนก็คือเก้านะคะ บวกสิบล่างก็คือสามได้เท่ากับสิบสองนับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นสาม สี่ ห้า หกผลของรอบที่สิบห้าล่างออกห้า ศูนย์นะคะ ก็คือห้ามานะคะ คำนวณต่อรอบที่สิบห้าค่ะสิบบนก็คือหกนะคะบวกสิบล่างก็คือห้าได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะนับต่อไปอีกสี่เป็นสอง สาม สี่ ห้าผลของรอบที่สิบหกล่างออกสี่ ห้านะคะก็คือสี่มานะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณคร่าวๆนะคะเอ่อเราเน้นที่สูตรนะคะสำหรับมันจะเดินต่อหรือเปล่าอันนี้แอดก็ไม่ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะเพราะว่าคำนวณจากสถิติผลที่ออกแล้วนะคะก็เช่นเคยเนาะทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าเกิดว่าเลขหลุดก็คือหยุดดูทางเลขก่อนนะคะเลขเดินเราค่อยเล่นต่อนะคะเป็นเพียงการนำเสนอแนวทางในการคิดการคำนวณเท่านั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ